สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับพบใจบ้างคืนตอนเช้านะครับเอาละวันนี้นะครับจะมารีวิววิธีการทำงานให้เร็วขึ้นเช่นเคยนะครับเป็นการเกี่ยวกับนะครับทำประตูหน้าต่างนะซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ถ้าใครเป็นสายทำแบบโมเดลสามมิตินะครับจากแบบ AutoCAD หรือแบบจากภาพเนี่ยวันนี้ได้ประโยชน์แน่นอน ทุกคนจะเร็วขึ้นมากนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะนะครับ ดูนะว่ามือโปรเขาทำงานยังไงนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ยากนะมือทั่วมือสมัครเล่นนะครับ ก็ทำได้นะครับ ไปที่คำสั่งไฟล์แล้วก็ import ไฟล์แล้วก็ import นะครับนำไฟล์เข้ามา จากนั้นมาเราก็ไปที่นะครับภาพที่เรา capture มานะครับ ปกติ SketchUp เนี่ยจะเอา พี ดี เอฟ เข้ามาไม่ได้นะ แต่เราสามารถจะเอาภาพ capture ได้ครับ แล้วก็คลิกนะครับ เอาเข้ามาอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะ เวลาเราเข้ามาเนี่ยนะ import นะครับ จะต้องเลือกไฟล์ตรงนี้ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านี่นะ ให้เลือก all supported type นะครับเออเวอร์ชันใหม่ตัวที ถ้าเวอร์ชันใหม่เรียกว่า all supported type นะ มันจะทำให้เราเลือกไฟล์ทั้งหมดได้เลย ภาพจะแสดงตรงนี้ คือถ้าเราเลือกบางอย่างนะครับ สมมติในอดีตอะถ้าเราเลือกเอ่อ JPEG อย่างเงี้ย เราจะไม่เห็นนะ จะไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าภาพที่เราเอาเข้ามามันเป็น พี เอ็น จี ดังนั้นเองนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ากว่า สองพันสิบแปด ถ้าคิดว่านะ น่าจะต้องเลือกว่า all support image type ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นมา แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เรียกว่า all support type เลยทีเดียวจบเลยนะครับ all support image type คลิกภาพที่ต้องการนะ แล้วก็กดที่ image นะครับ ตรงนี้ image ตรงนี้นะ image นะครับ ก็คือเลือกไปที่ image อ่ะโอเค กด import ครับ เรียบร้อยแล้ว คลิกแล้วก็วางออกไปครับ ให้มันใหญ่ไว้ก่อนนะ ให้มันใหญ่ไว้ก่อน คลิกวางอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นมาเนี่ย เราต้องเปลี่ยนสเกลก่อนนะ ไอ้บานเนี้ยมันใหญ่สุดนะครับสามเมตรแปดสิบกด L ดินสอนะ คลิกบริเวณนี้ แล้วลากออกมาสามเมตรแปดสิบเนี่ย ตามไกด์ที่วางไว้ โอเค จากนั้นนะครับ เราเอา dimension วัดดูครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า โอ้โห มันคือ หนึ่งหนึ่งสองจุดสามห้า ซึ่งเราเปลี่ยนได้ยังไง วิธีการคือใช้คำสั่งนะ tape measure tool นะครับ tape measure tool นะ tape measure tool ซึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะ tape measure tool นะครับ ตัว T นะ บริเวณนี้ครับ อ่ะ กด T คลิกจุดแรกนะครับ ที่เราวางไว้นะ แล้วก็มาคลิกจุดที่สอง คืออย่างนี้ครับ คลิกจุดแรกแล้วลากมาคลิกจุดที่สองครับ จากนั้นเนี่ยระยะเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ให้เราพิมพ์ระยะไปเลย สามจุดแปด enter ครับ แล้วมันจะถามว่าต้องการเปลี่ยน shape ไหม เราเย็ดเลยครับ ปึ๊บ ตอนนี้ครับ เราก็จะได้ระยะ สามจุดแปด พอดีพอดีเลย และตอนนี้ครับดูนะ ง่ายมากๆ ทุกคนต้องจับเวลานะ ผมทำประตูทำยังไง ง่ายมาก อ่ะ โอเคครับ เราเริ่มเลยนะ ผมก็ลากเส้นก่อน จากจุดที่เป็นพื้นก่อนนะครับ นี่ จากนั้น make group ไปก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นตัว guideline ของเรา แล้วก็ล็อกเลยนะ คลิกขวาแล้วก็ล็อก ล็อกปุ๊บมันขยับไม่ได้นะครับนะ ภาพก็ล็อกไว้นะ ล็อกนะครับ อ่า ถ้าล็อกไม่ได้เพราะเป็นภาพนะ เราอาจจะต้อง make group มันก่อนครับ แล้วก็ลากเส้นนิดนึง แล้วก็เลือกรวมกันไว้เป็นกรุ๊ปนะครับ make group มันเป็นกรุ๊ปแล้วเราคลิกขวานะ ล็อกได้ โอเค ตอนนี้ล็อกหมดละ ไม่ขยับละ เริ่มต้นเลยนะ ประตูเนี่ย สามจุดแปดคูณสองจุดห้า เราจะนะครับ ไม่ ยังไงดีล่ะ เราจะไม่อ้างอิงตามภาพ แต่เราอ้างอิงตามระยะจริง R สี่เหลี่ยมครับ จับมุมนี้ครับ จุดตรงนี้นะ คลิกลากออกไป พิมพ์เลยครับ พิมพ์เลยนะ สามจุดแปด คอมมา นะครับ สองจุดห้า enter เรียบร้อยครับ อ่ะ ปรับ X-ray mode นิดนึงนะ ให้เห็นว่าเรานะครับได้อ่ะ ประตูเนี่ยแบ่งเป็นเนี่ย ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมครับเนี่ย มันมี ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เราก็ใช้ปลั๊กอินนะครับ ช่วย ปลั๊กอินชื่อ เอช ทู นะ เอช ทู ครับ แล้วก็คลิกที่ Edge แล้วดึงออกมา พิมพ์ครับ ศูนย์จุดห้า อ่า ต่อไปครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า นี่คือปลั๊กอิน เอช ทู นะ อันนี้ อันนี้ฟรีนะครับ ฟรีนะ ลองไป search search ตรงไหน อ่ะ ผมสอนวิธีการ search ให้ดีกว่า โอเคครับ วิธีการ search ก็ง่ายมากนะ เราก็ไปที่นะครับ SketchUcation นะ เนี่ย sketchucation dot com แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ ล็อกอินเข้าไป ต้องฝึกนะ ต้องฝึกนะครับ ถ้าเราจะขอคนอื่นอย่างเดียวไม่ได้แล้วยุคนี้ ต้องค้นคว้าแล้วหาเอง จากนั้นนะครับ ให้ไปที่ Plugin Store แล้วก็ search หาเลย Edge E D G E Edge พิมพ์ Edge เข้าไปครับ แล้วเราก็จะหานะครับ มองหาไปเรื่อยจะมีคำว่า เอช ทู อยู่นะครับ หรือถ้าเราคิดว่าเราหาไม่ได้ เราเลือกตาม author ก็ได้ ผู้แต่งก็ได้ มันเป็นของ Tom Tom นะครับ ที ที Tom Tom แล้วก็มาหา นี่ครับ Tom Tom นี่ครับ Tom Tom นะปุ๊บ แล้วก็มาหา Tom Tom คือต้องฝึกนะครับพวกเรื่องพวกนี้นะ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่นะครับเนี่ย เอช ทู เห็นไหมครับตรงนี้ อ่ะพิมพ์ว่า เอช ทู เข้าไปนะเนี่ย แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย นี่ครับ ได้ง่ายมาก ดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดปุ๊บนะครับ เราจะได้ไฟล์ อาร์ บี แซด มาโชว์ให้ดูครับ คือถ้าใครตามผมบ่อยๆรู้อยู่แล้วล่ะเนี่ย เซฟเข้าไปปุ๊บก็ได้ละ เอช ทู นะครับ หลังจากนั้นมาก็ติดตั้งก็ง่ายมาก ก็ไปที่ Windows Extension Manager นะครับ เหมือนเดิมเลย Install Extension แล้วก็ลงนะครับ ปลั๊กอินที่เราโหลดมานะครับ ลงมาปุ๊บก็จบนะ ก็จะมี extension อย่างเงี้ยนะครับ แต่อย่าลืมนะ TomTom เนี่ยจะต้องลงตัวนี้ก่อน ที ที Lib ก่อน นะครับ ต้องโหลดก่อนนะครับอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะจะเอาตัวนี้ทิ้งไว้ให้แล้วกันลิงก์นะ ให้ทุกคนลองดูแล้วกันนะ เอาเอาเอาไปใช้แล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรอ่ะก็จำชื่อไว้แล้วกันนะนะครับไอ้ตัวนี้คือใช้สำหรับการทำทำ edge ครับอ่ะ offset ครับ F offset ห้าเซนครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ คลิกคลิกนะเรียบร้อยเลย ต่อไปครึ่งหนึ่งตรงนี้ครับ ต้องแบ่งครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ใช้ edge tool ดึง ดึงมาวางตรงนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีวงกบครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกอ๋อแล้วก็อ๋อโทษทีโทษทีลืมไปลืมไป จะต้องอย่าเพิ่งครับต้องต้อง offset วงกบก่อนอ่ะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีนะธรณีประตูไม่มีครับ แล้วก็ดึงลงไปชนข้างล่าง เรียบร้อยครับ อันนี้ อันนี้ก็ได้ละ ต่อไปก็ดึงเส้นมา สังเกตได้ว่า easy and fun นะ ไม่ได้ทำเหมือนกับ AutoCAD นะ คือ คือถ้าเห็นในคลิปอะมีคนทำก็ทำเหมือน AutoCAD ซึ่งมันเสียเวลาครับทำแบบนี้นะ SketchUp เป็น Surface Model นะครับอย่าอ่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้หมดละ เนี่ยครับ เราได้หมดละ ครบละ เห็นไหมเนี่ย face ได้หมดแล้ว โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ ใช้ปลั๊กอินอีกตัวหนึ่งชื่อว่า trim face ครับ คลิกขวา trim face with model พิมพ์ลบ คือมันจะพุ่งออกมาหน้าดำนะสิบเซน ลบจุดหนึ่งแล้วก็ enter ครับ ในตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นไหมวงกบ ทั้งหมดขึ้นมาเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยแยกกันหมดเลย ทีเดียวเลยครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมทาสีให้ดูนะ หลายคนอาจจะงง ผมได้ละอย่าไปเขียนนะ คือ คือในณวันนี้เราเราไปทำให้สวยงามทำให้โมเดลไปโฟกัสที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะ productivity สำคัญกว่าสำหรับผมนะ การที่เราสามารถทำงานได้เร็วนะครับ เราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับทาสีก่อนให้ดูเห็นว่า ผมได้แล้วอ่ะก็จะมีบางจุดนะครับที่มันไม่ได้ คือจะมีบางจุดที่มันไม่ได้นะครับ แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ อ่า เนี่ยได้ละ ต่อไปครับเราจะมีตัวนะครับ นี่ตัวนี้ กระจกครับ กระจกหนาหกมิลแล้วก็สเกลทีเดียวนะกด S scale ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปเลยนะ พิมพ์หกมิลลิเมตรมันจะได้หกมิลทันทีครับ แล้วก็ทาสีกระจกเข้าไปครับ กดสเกลนะ แล้วดึงขึ้นไปแล้วพิมพ์หกมิลลิเมตรนะ เราก็จะได้กระจกทันทีนะครับ ได้กระจกทันทีเลยนะ อ่า อันนี้ก็เสร็จละไอตัวนี้เฟรมต่างๆก็เสร็จละนะครับ นี่จบละง่ายไหม <laughs> โอเค ตัวนี้ครับมันเป็นวงกบหนาห้าเซนครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปครับ พิมพ์ห้ามิลลิเมตรเอ้ยไม่ใช่ห้า ซี เอ็ม เห็นไหมอันนี้ก็ได้ละ จบง่ายไหมครับ easy and fun เห็นไหมเนี่ย ง่ายมากๆเลยครับ เห็นไหมอ่ะโอเค ก็ trim face ทำยังไงครับ อยู่ที่ไหน ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ไปที่ อ่า Extension Warehouse นะอ่ะผมสอนแล้วกันนะครับ ก็จะนะครับไปที่ค่าย Curic นะครับ อันนี้ผมขอให้ทุกคน search เองนะ ทุกคนจำชื่อไว้แล้วกัน แล้วก็ไปหาเอง Curic Curic นี่เป็นของประเทศเวียดนามนะ เยอะมากๆ Curic เนี่ยเป็นของประเทศเวียดนามนะ เยอะมากๆครับ นะ อ่ะ สอนให้ทุกคนทำได้เลย ก็มาหาดูแล้วกันนะ แล้วก็ตามจำชื่อที่ผมบอกไว้ แต่แต่ตัวนี้ตัวพ่อเลยนะ จะต้องลงตัวนี้ก่อนครับ Curic Section Panel ก่อน แล้วมาเลือกนะครับ Trim Face ตัวนี้ สอง ตัวครับ ลงตัวนี้ก่อนนะ ตัวที่ หนึ่ง แล้วมาลงตัวนี้ตัวที่ สอง นะครับ ไม่ใช้ช้า อ่ะ ดูเลยแล้วกันครับ โอเค ต่อไปมันจะมี Curic Align อันหนึ่งทุกคนไปดูเองนะครับ อยู่ในค่าย Curic นะ Curic Align ตัวนี้สำคัญมาก ดูนะ มันอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะเอานะครับ เฟรมตัวเนี้ยกับกระจกตัวเนี้ยคลิกร่วมกันครับ แล้วผมต้องการให้กระจกเนี่ยไปอยู่ตรงกลางเฟรม ผมกด Curic Align แล้วกดตัวนี้ครับ สีน้ำเงินนะปุ๊บ มันจะอะไรกันเลยเห็นไหมครับตรงนี้ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันครับ จับปุ๊บอะไรอ่าจับนี้ก่อนนะสองตัวนี้ กดอะไร โอ้โห ไม่ต้องเสียเวลาไปไปเลื่อนเลยนะ นี่บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครไม่ทำแบบนี้เหนื่อย เห็นไหมครับ จบแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมก็จดกดปุ๊บ แล้วก็กดอะไร น้ำเงิน เรียบร้อยเสร็จ จากนั้นผมก็ make group ไว้ด้วยกันครับ ไอเนี่ย make group เลือกตัวนี้ครับ make group ไว้ด้วยกัน ตัวนี้ก็ make group ไว้ด้วยกันเห็นไหมครับ ง่ายเลย แล้วก็อะไร แล้วก็ align มันทีเดียวเนี่ย ทีละตัวก็ได้ครับ กดจึ๊บ แล้วก็ align ที่พื้น นี่ กดจึ๊บ align ที่พื้น กดจึ๊บ align ที่พื้น หรือกดคู่กันก็ได้นะนะครับ กดคู่กันก็ได้ อ่ะ จะได้มาผมก็ยกตัวนี้ขึ้นมา วางข้างบน แล้วผมก็ align ครับ มุมนี้ กด align แปะมุมนี้ครับ เรียบร้อยเสร็จ อ่า ผมลืมเลื่อนห้าห้า ผมลืมเลื่อน สองจุดห้า เซนครับ ไม่เป็นไร เรามี Curic Stretch ครับ เรามี Stretch by Area อันหนึ่งนะครับ อันนี้ Stretch by Area ไปโหลดเองนะ Stretch by Area จำชื่อไว้ Stretch by Area อ่ะ มันเป็นของนะครับ ของคนที่ชื่อว่าทาก้าทาก้าเป็นคนญี่ปุ่นครับทาก้าทาก้าทาก้านี่ครับ ทัก ทักทูห้าห้าห้าตาอะไรอย่าง <laughs> ชื่อแปลกมากอ่ะนี่ครับ ไอตัวนี้ตัวพ่อเลยนะนี่ นี่ครับ ชื่อว่า stretch by area นี่ ตัวนี้นะ ไปโหลดมาเลยตัวพ่อเลย คือถ้าเราลืมนะครับ เราสามารถที่จะนะครับ กดเนี่ย stretch by area นะ แล้วก็ดึงทีเดียวมาเลยครับ เข้าไปในกรุ๊ปก็ดึงทีเดียวก็ดันไปเลยครับห้าสองจุดห้าเซนเนี่ยครับ เสร็จเลย เพราะว่ามันมันจะดึงทั้งหมดพร้อมกันเลยนะครับ อ่า นี่ก็สองจุดห้าเซนเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เลือกทั้งหมดครับ make component แล้วตั้งชื่อว่า ดี หนึ่ง นะครับ ตามแบบ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ ดี หนึ่ง เสร็จแล้ว นี่ ดี หนึ่ง อ่าอ่ะต่อไปต่อไปตัวไปครับ ตัวต่อไปเรียกว่า นี่ ดูนะตัวไปเนี่ยมันคือวงกบกับหน้าต่างเท่านั้นเอง ดูวิธีการนะ เราทำนี้ครับ เราเอาแค่ตัวที่เราต้องการมาวางแล้วก็จบแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ครับ Ctrl C ออกมาข้างนอกนะ แล้วก็ Ctrl V วาง แล้วก็วางในตำแหน่งที่เราต้องการครับ ปึ๊บเรียบร้อยเลย นี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว ต่อไปครับมันคือ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมเราก็ต้องมาเช็ค แต่ผมแนะนำอย่างนี้ครับ เวลาวางเนี่ยให้วางตรงกลาง นี่ตรงกลางแล้วก็ผมต้องการ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมแล้วก็ หนึ่งจุดแปด ก็คือลากเส้น หนึ่งจุดแปด ไว้เราเราอย่าเชื่อตามภาพนะ อ่านี่คือ หนึ่งจุดแปด แล้วผมก็จะวางตรงกลางครับ เอาละวิธีการคือคุยกับอะไรครับ แล้วกดอะไรที่เส้นครับ นี่ครับ อ๋อต้องต้องเลือกทั้งหมดเลย ผมจะ make group ก่อนนะ เนี่ยคุยกับอะไรนะอะไร กดที่เส้นตรงกลางนี้ครับจึ๊บ กดกดที่จุดดิ อ๋อ ถ้ามันเป็นถ้าถ้ามันเป็นกรุ๊ปต้องต้องเป็นกรุ๊ปนะ คืออะไรเนี่ยมันต้องเป็นกรุ๊ปนะครับ กดตรงนี้ก่อนนะ อ่ะเรียบร้อยเป๊ะ แล้วก็เข้าไปข้างในนะ แล้วก็เลื่อนเลยครับเนี่ย แป๊บเดียวจบเลยเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาทำเนี่ยเลื่อนตรงนี้ปุ๊บ ดึงมุมนี้มาครับ แล้วชิปค้างไว้นะล็อกกับมุมนี้ เรียบร้อยครับ เลื่อนตรงนี้ครับ ชิปค้างครับล็อก เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว ผมจะ make component นะตั้งชื่อว่า ดี สอง เรียบร้อยเสร็จ นะครับเห็นไหม ง่ายไหมครับเนี่ย ดี สอง นะส่วนส่วนต่อไปครับตัวนี้ครับนะมันก็ ไม่ยากนะนะครับคือเวลาทำประตูเนี่ย typical detail เนี่ยครับเราไม่ต้องใส่ละเอียดเยอะนะเดี๋ยวเราทำ แอล โอ ดี เพิ่มขึ้นได้ จะเรียก แอล โอ ดี เดี๋ยวหลายคนยังงงนะ หนึ่งจุดหนึ่ง คอมมา สองจุดศูนย์ห้า สองจุดศูนย์ห้า คอมมา หนึ่งจุดหนึ่ง อ่าแล้วก็ วงกบครับห้าเซน นะครับเสร็จละแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีธรณีประตูครับก็ดึงลงมา ชน นะครับ อ่ะเมื่อเสร็จแล้วก็ trim face ครับคลิกขวา trim face with model นะครับลบจุดหนึ่งเหมือนเดิมแต่ตัวนี้ครับมันคืออะไร มันคือห้าเซนนะ ห้า ซี เอ็ม ปึ๊บเรียบร้อยครับเอาละต่อไป X-ray mode ดูนะ คือบางครั้งเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยผมบอกเลยว่าไฟล์เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเราไม่ควรจะ คือ คือเราไม่ควรเดี๋ยวผมปรับ align view นะใช้ Curic Align View เนี่ย นะนั่นเองเนี่ยบางทีนะครับเราเราก็ต้องแบบว่ากลัวไฟล์มันใหญ่ไงเราก็ลากเส้นนี้เอาครับไม่ต้องไม่ต้องทำจริงนะ นะครับแล้วก็ copy เอา แล้วก็คูณ คูณห้า คูณเก้า คูณแปด เนี่ยครับพอแล้วพอแล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องไป ไปทำจริง นะเพราะว่า มันเสียมันเสียพลังงานเครื่องนะครับนะไม่จำเป็นต้องทำจริงครับเห็นไหมจบละ make component แล้วก็ ดี สาม อ่ะผมทำแค่นี้พอนะสำหรับคนที่ที่อยากจะนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูต่อเราหมุนขึ้นมา นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่านี่ทำเร็วนะทำเร็วนะ อ่ะหมุนขึ้นมาครับ Q rotate นะ นี่ แต่นะครับ เวลาทำงานเนี่ยผมลบทิ้งไปเลยนะ แต่เวลาทำงานครับเนี่ย unlock ก่อนนะ คืออยากใส่ detail เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียเวลาไป เดี๋ยวทำให้คนหลายคนนะครับงง นะ เดี๋ยวจริงๆ BIM เนี่ยใส่ information เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกแล้วกัน อ่ะโอเคครับ เมื่อได้ละ ต่อไปตรงนี้ครับ เราสำคัญตรงนี้มากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาใส่ ทู ดี ใน ทรี ดี นะครับ แล้วก็ให้มัน glue to ด้วย glue to ด้วยคือให้มันติดผนังด้วย เนี่ยทำเสร็จปุ๊บแป๊บเดียวจบแล้ว แต่ต้องใส่ผนังนะครับ ให้มันติดผนังด้วย ดูวิธีการนะ วิธีการคือเราต้องทำแบบนี้ครับ เข้าไปข้างในนะ แล้วเอาแกนนะครับ เนี่ยแกนน้ำเงินเนี่ยนะ เนี่ย คลิกตรงนี้นะ แดง เขียว แล้วน้ำเงินพุ่งออกครับ yes ตัวนี้ก็เหมือนกันครับนำเข้าไปข้างในนะ ตัวนี้ครับ แดง เขียว พุ่งออก yes อันนี้เหมือนกันครับ คลิกตรงนี้นะ แดง เขียว แล้วน้ำเงินพุ่งออกอย่างนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เอาละเมื่อมันพุ่งออกปุ๊บนะครับ ให้เราไปที่คำสั่ง component บริเวณนี้ แล้วเรากดรูปบ้านนะครับ ไปที่ component นะ แล้วกดรูปบ้าน นะครับ โอ้เดี๋ยวผมไล่ purge unused ก่อนนะ ไล่สิ่งที่ไม่ต้องการทิ้งก่อน ก็จะเจอ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ซึ่งเราสามารถยกมาวางได้ แต่การยกมาวางเห็นไหมมันนอนอยู่อย่างเงี้ยครับ มันมันทำงานลำบากดูนะ สมมติผมมีผนังอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยผมมีผนังอย่างเงี้ย แล้วผนังผมเอียงด้วยบางครั้งเนี่ย ผมอยากจะเอาบ้านผมเนี่ย แปะเข้าไปให้ให้ให้ประตูเนี่ยมันพอดีทำยังไง อย่างเงี้ยครับ เอาละวิธีการคืออย่างนี้ครับ เราก็มาที่ ดี หนึ่ง นะ ออกคำสั่ง edit edit นะครับ edit นะ ดี หนึ่ง แล้ว edit จากนั้นออกคำสั่งที่ตรงนี้ครับ glue to any แค่นั้นครับ จบแล้วอ่ะกลับมา select ต่อครับ ดี สอง ครับ กด edit ครับ glue to any select ครับ แล้วก็ ดี สาม ครับ edit ครับ glue to any จริงๆ glue to vertical ก็ได้นะ แนวดิ่งครับ แต่เราเอา any แล้วกันง่ายดี อ่ะ ดูนะครับ ลากประตูมาแปะ เรียบร้อยครับ เสร็จเลย อ่ะ select ครับ ดี หนึ่ง มาแปะครับ เสร็จเลยนะครับ ถ้าเราออกคำสั่ง cut opening ด้วยดูนะ ดี หนึ่ง ครับ edit ถ้าผนังเป็น single face นะ มันจบเลยครับ อ่ะ ดี สอง edit แล้วก็ cut opening นะ แล้วก็ select ดี สาม edit cut opening อ่ะดูนะเวลาเอา D ดี สอง มาวาง อ๋อ มัน มัน มันต้องเข้าไปวางข้างในนะ คือต้อง ต้อง ต้อง ต้องระเบิดนี่ก่อนนะ กด ดี สอง ครับ วางหืมทำไมไม่ cut opening อ๋อ โอเค โอเค ผมลืมไปว่า ไอ้ตัวชิ้นงานของผมอ่ะมันต้องมี face เดียว อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะกดปุ๊บ นี่แหละครับ คือหลักการที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูนะว่ามันง่ายมากๆ เห็นไหมครับเนี่ย ผมวางตรงนี้ที่ตรงนี้ได้เลย และนี่คือกลยุทธ์ในการทำงานให้รวดเร็วครับ เห็นไหม จบแล้วครับ คือไอ้ตัว ไอ้ตัว cut opening เนี่ยเดี๋ยวผมขอโชว์เดียวดีกว่า คือถ้า cut opening เป็นแบบนี้ครับ คือมันต้องมี face เดียวนะสำหรับการทำ detail ง่ายๆ คือทำ typical detail อ่ะ คือ คือทำ แอล โอ ดี ต่ำๆอ่ะบางทีผม present งานเฉยๆผมต้องการทำโชว์ภาพอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่จำเป็นจะต้องทำของจริงถูกไหมอ่ะ ดี เอ็กซ์ แล้วกัน D ดี เอ็กซ์ แล้วก็ set component axis นะ ให้แดงเขียวน้ำเงินดูนี้ครับ แล้วก็ glue to any แล้วก็ cut opening กด create ครับ ดูนะ เวลาผมได้ component มาวางครับ SketchUp นี่มันต้องศึกษาเยอะนะ แล้วมันสนุกด้วย วางปุ๊บนะครับ เนี่ย มันจะเจาะให้เรา auto แบบนี้นะครับ อย่างเงี้ย อ่ะ โอเค เมื่อได้แล้วครับ ต่อไปนี้ครับ เรามาได้ตรงนี้ปุ๊บ เราก็มาทำนะในส่วนที่เป็น คือถ้าเราการทำ ทู ดี ด้วย ทรี ดี ก็ได้ แต่ผมวันนี้ไม่สอนแล้วกัน คลิกขวาครับ save as แล้วเราก็เก็บไว้ครับ door window นะครับ แล้วก็เซฟไว้ในโฟลเดอร์นี้ครับ save คลิกขวา save as นะครับ แล้วคลิกขวา save as ดูนะ เวลาเรามีงานใหม่ครับ ไฟล์นะ มีงานใหม่มา นี่แหละครับ คือการทำงานแบบโปรนะครับ อ่า เรามีงานใหม่มาครับ บ้านมาหลังใหม่มานะครับ อ่า นี่ครับ อ่ะ ผมต้องการเอาประตูมาแปะครับ เราก็ไปตรงนี้ครับ ดูนะคำสั่งนะ component เหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้มันไม่มีเพราะว่าไฟล์ใหม่ ให้กดบริเวณนี้ครับ detail detail นะครับ แล้วกด open เนี่ยครับ open object local collection นะ แล้วไปเลือกโฟลเดอร์ของเรา แล้วก็ select folder ครับ สบายแล้วตอนนี้ ดี หนึ่ง มาครับ วาง โอ้โห ชีวิตดีๆครับ เห็นไหม ดี หนึ่ง มาอ้าว ดี สาม มา ดี สอง มา ที่ slope ครับ ก็มีได้ไปได้ นี่ เห็นไหมเนี่ยครับ ชีวิตดีๆครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะ อ่ะ วันนี้ผมอาจารย์ป้อมนะครับ มาสอนเทคนิคการทำงานให้เร็วขึ้นนะจากภาพนะครับ เห็นไหมว่าเร็วมาก ทำเหมือนเดิมได้ผลเหมือนเดิมครับ SketchUp มันทำได้มากกว่าที่เราเป็นครับ เพียงแค่ตอนนี้ความรู้นะในโปรแกรม SketchUp เนี่ยในไทยเนี่ยยังมีน้อย เพราะเรายังยึดติดการทำงานเหมือนเดิม การเขียนเมื่อ Google SketchUp Pro แปด เมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้วยังไง บางคนนะครับก็ยังเขียนเหมือนนั้นอย่างนั้นครับ วันนี้บ้าน SketchUp เราเป็นนะครับจุดเริ่มต้นนะ ให้ทุกคนลองมองดูนะว่ามีอะไรใหม่ๆ SketchUp เหมือนกับ Android ครับเขาออกแบบมาให้มีเครื่องมือเสริม ถ้าเราคิดว่า SketchUp ทำอะไรไม่ได้ ลองหาเครื่องมือสักตัวที่ชอบครับ แล้วเปิดประตูออกมาสู่โลกใบใหม่นะครับ สวัสดีครับ